วันนี้มาดูคลิปนี้กันนะครับ
Hi, I'm Doctor Dick Walker, and uh, I'm coming to you from Spokane, Washington. And I'd
สวัสดีครับ ผมคือ dick walker ครับ ผมพูดจากวอชิงตันนะครับ
like to talk a little bit about ASEA today.
ผมต้องการจะพูดนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับ ASEA ในวันนี้นะครับ
You know, uh, I also uh, am a nutritionist and a specialist in preventive medicine. In
ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษทางด้านยานะฮะ แล้วก็ผมเป็นคุณหมอด้วยนะครับ
addition to being an emergency physician. And I just love ASEA because
ผมอยู่ในห้องฉุกเฉินด้วยนะครับ ผมรัก ASEA มากๆเลยนะครับ
there is no other technology that will help your body to fix and repair itself at that cellular level, which is the foundation for every kind of problem that we
เอ่อผมเท่าที่ผมเคยประสบมานะครับ ผมไม่เคยเจอผลิตภัณฑ์ใดที่จะเข้าไปแก้ปัญหาในระดับลึกถึงระดับเซลล์ได้นะฮะ
have. And I have been super impressed with what these molecules can accomplish. You know, I was first
เอ่อผมก็ประทับใจมากๆนะครับ ในสิ่งที่โมเลกุลนี้สามารถทำให้ร่างกายเราได้นะครับ
introduced to this five years ago.
ผมได้รู้จักผลิตภัณฑ์นี้ประมาณ ห้า ปีที่แล้วนะฮะ
And I was a little bit skeptical about some of the stories that I heard and some of the
ผมแรกๆผมไม่ค่อยเชื่อเลยนะฮะ แล้วก็ผมได้ยินเรื่องราวต่างๆ ยิ่งทำให้ผมไม่ค่อยเชื่อไปใหญ่นะฮะ
claims that were being made. And so
แล้วยิ่งบอกว่าคือสามารถช่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ ผมก็ไม่ค่อยไม่มีความเชื่อเลยนะฮะ
you know, a week after I first heard about ASEA, I was down at the headquarters talking to the scientific team.
เอ่อหลังจากที่ผมได้รู้จักนะครับ ผมก็พอได้ยินเรื่องราวปุ๊บนะฮะ ผมก็ได้ไปที่บริษัทเลยนะฮะ ไปคุยกับทีมของนักวิทยาศาสตร์ทั้งหมดครับ
Uh, and I came away very, very impressed with the science behind this. But
เอ่อผมกลับมาด้วยความประทับใจเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เบื้องหลังของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะ
I still wanted to see, you know, would these molecules do what I thought they would do?
คือสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจนะฮะ ก็คือโมเลกุลนี้มันทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดนะครับ
So I started Recommending them to people. And I
ผมก็เริ่มแนะนำให้กับคนที่ผมรู้จักครับ
started to see conditions that were not amenable to anything else that I had available. No nutritional product, no medicine, no procedure. People that come back to the E R, back to doctors' offices month after month after month with the same problem. And yet these people would get
ก็มีหลาย ๆ เคสนะครับ ซึ่งยาก็ช่วยไม่ได้นะครับ nutrition ก็อาหารเสริมก็ช่วยไม่ได้ ไม่มีอะไรช่วยได้นะฮะคนคนนี้ก็ได้มาเขาเรียกว่ามาโรงพยาบาลมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกเรื่อย ๆ นะครับ
on this product, and within weeks to months, they would have breakthrough experiences.
ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แค่ประมาณสัปดาห์ถึงเดือนหนึ่งนะฮะก็ได้เขาเรียกว่าได้พบการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะครับ ของคนคนนี้นะฮะ
Their health would improve
สุขภาพเขาดีขึ้นมากเลยนะครับ
exponentially simply by drinking a mixture of redox signaling molecules. That did two things to me.
ก็หลักๆก็เขาก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นนะครับ นอกจากดื่มผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพิ่มไปในชีวิตประจำวันนะฮะ
Number one, it blew me away 'cause I've never seen a supplement that can do anything close to what ASEA was doing for these people. And
อ๋อจริงๆแล้ว ตัวนี้ไม่ใช่อาหารเสริมนะครับ ผมไม่เคยเจออาหารเสริมตัวใดที่ทำงานอ่าเขาเรียกว่าใกล้เคียงกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะฮะ
Number two, it gave me a much bigger appreciation for our body's ability to fix and repair itself, because we
สิ่งที่สองก็คือ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เขาเรียกว่าช่วยให้ร่างกายเรานะฮะสามารถซ่อมแซมตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ครับ
talk about that in medical science, and yet many of us don't really truly understand the degree to which your body can fix damaged cells, can fix
จริงๆแล้วมันมีการศึกษาทางด้านทางการแพทย์อยู่แล้วฮะว่าร่างกายของเราสามารถรักษาตัวเราเองได้นะครับ สามารถซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมได้ด้วยตัวเองครับ
damaged tissue, can restore
ก็สามารถซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่เสื่อมได้นะฮะ
function to tissues that are not working
ก็สามารถทำให้อวัยวะเรากลับไปทำงานตามปกติครับ
the way they should be working. And it was
ก็ในเขาเรียกว่าในทางที่มันสามารถที่มันควรจะเป็นนะครับ
it's just been a real eye-opener to me as a medical
ก็อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นที่เปิดเขาเรียกว่าเปิดหัวผมเลยนะครับ เพราะว่าในฐานะที่เป็นคุณหมอนะครับ
scientist who's pretty hardcore about, uh, what I'll recommend and what I won't recommend.
ก็จริงๆผมจะแนะนำอะไรให้กับคนเนี่ยผมก็ต้องก็ต้องเขาเรียกว่าต้องมั่นใจพอสมควรนะครับว่าที่จะแนะนำให้เขาไป
If I don't think something is worthy of it, I'm not gonna tell anybody else about
ถ้าผมคิดว่าสิ่งใดถ้าไม่ดีจริงๆนะครับ ผมก็จะไม่แนะนำให้คนคนไข้ของผมหรอกครับ
it, 'cause that's my reputation, that and, and that's me. And I've been super,
ก็จริงๆนั่นคือบุคลิกส่วนตัวของผมด้วยนะครับ
super impressed with what ASEA can do, and I really trust
ผมยิ่งประทับใจประทับใจมากๆเลยนะครับ สิ่งที่ ASEA สามารถทำได้นะครับ
this product, that when I start somebody on this product, they are going to see results within three to four months.
อ๋อจริงๆก็เมื่อผมแนะนำให้คนเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปใช้นะฮะ ก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะฮะ ก็ได้เห็นผลลัพธ์เปลี่ยนแปลงมากมายในชีวิตของคนนะครับ
Doctor Walker, what are the results that you noticed yourself when drinking ASEA?
ก็อันนี้แดนนี่ถามนะครับว่า ด็อกเตอร์ดิกนะ ด็อกเตอร์ walker นะครับ ในฐานะของตัวคุณเองนะฮะ คุณมีเขาเรียกว่าได้รับการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่ามีผลของ ASEA เนี่ยทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรครับ
Uh, you know, that's interesting, um, because at
คำถามนี้น่าสนใจมากนะครับ
first I didn't really think anything was happening, but I started
ตอนแรกผมดื่มไปผมก็คิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
on these molecules in October, and I'm an avid skier, but I was
เออผมเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ประมาณเดือนตุลานะครับ ผมเป็นนักสกีนะฮะ ชอบเล่นสกีมาก
sixty-five years old, and
ๆ ในขณะที่ผมอายุ หกสิบห้า นะครับ
I had gotten to the point where I couldn't, couldn't ski more than a day or two in a row, and I'd have to take a
อ๋อจริงๆผมชอบเล่นสกีมากนะครับ แต่จริงๆแล้วผมก็คือเล่นได้ไม่มากครับ เพราะว่าร่างกายผมเริ่มเสื่อมอะ
day off because my body was sore and tired, and it just wasn't fun to, to ski more days in a row.
อ๋อจริงๆแล้วก็ผมอยากเล่นเขาเรียกว่าเล่นสกีอาทิตย์หนึ่งหลายๆวันนะครับ แต่จริงๆหลังจากที่ผมเล่นวันเดียวนะ ร่างกายผมก็รู้สึกเหนื่อยล้าแล้วก็อ่อนเพลียมากๆนะครับ
Well, I went up to the mountain, uh, after being on the ASEA for about, I think it was six weeks or so maybe.
อ๋อแล้วแล้วผมก็เริ่มเริ่มดื่มผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะ ประมาณสักหกสัปดาห์ครับ
And I went up and I skied one day, I felt fine. I skied two days, I felt fine. I ended up skiing six
ผมก็สกีเล่นสกีวันหนึ่งก็ก็รู้สึกไม่มีอะไรนะ ไม่ไม่ปวดไม่เมื่อยไม่อะไรนะครับ แล้วก็ลองวันที่สองนะครับ ก็ก็ไม่มีอะไรนะฮะ รู้สึกว่าร่างกายผมแข็งแรงขึ้นนะครับ และหกวันที่หกก็ไม่มีอะไรอีกนะครับ ก็คือรู้สึกแข็งแรงมากขึ้นนะ
days in a row. Uh, still felt fine. The only reason I came home is 'cause I have had
ก็ผมเล่นหกวันนะฮะ ติดต่อกันหกวันก็ แล้วกลับมาบ้านก็ไม่มีอะไรเลยนะ
To work a night shift in the E R that night.
ผมก็กลับมาทำงานเป็นคุณหมอนะครับ เริ่มเป็นคุณหมอแล้วก็ทำงานในกะกลางคืนด้วยนะครับ
Uh, and I remember telling Nancy that now I understand uh, what they mean about ASEA helping uh, us older
ก็ผมไปบอกภรรยาของผม ผมเข้าใจแล้วนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันช่วยร่างกายเราอย่างไรครับ
bodies to function like we're much younger, because
มันช่วยให้ร่างกายเราทำงานเหมือนตอนที่เรายังเป็นหนุ่มอยู่นะฮะ
I, I just didn't think I'd ever be able to ski like that again. And yet
ผมไม่เคยคิดว่าผมจะกลับมาเล่นสกีได้เหมือนตอนที่ผมยังเป็นวัยรุ่นหรือเป็นหนุ่มๆอยู่นะฮะ
yet it was there. And then
แต่ผมก็กลับมาเล่นได้นะครับ
um, the results of ASEA are not always quick. And what happened to me
ก็จริงๆผลลัพธ์ของมันก็ไม่ได้เร็วมากมายนะครับสำหรับผมก็ใช้เวลาพอสมควรครับ
is also on the, in the, on the long-term front is that I've had a blood pressure issue for over thirty years. I was on four maximum
เอ่อจริงๆแล้วผมมีปัญหาเรื่องของความดันในเลือดด้วยนะครับ
doses of four different medicines to
เอ่อผมกินยาประมาณอ่าประมาณสี่ชนิดเลยนะฮะ
control that blood pressure. Now,
เพื่อที่จะมาควบคุมเรื่องของเอ่อความดันในเลือดผมนะครับ
now I don't know exactly how much influence ASEA had on it, but I'm not on any of those four medications
ก็ผมก็ไม่รู้มันเข้าไปทำอะไรนะฮะแต่ตอนนี้ผมไม่ต้องกินยาแล้วนะครับ
anymore. Uh,
ผมไม่ต้องกินยาไอ้สี่ชนิดที่ผมบอกแล้วนะครับ
and, and I have very normal, uh, blood pressure. Uh, and so I'm quite happy
ก็ตอนนี้ก็ความดันของเลือดผมแทบจะปกติมากๆเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องกินยาเลยนะครับ
about what ASEA has done for my long-term health. I know that my
เออผมก็ไม่รู้นะครับว่าอาเซียมันเข้าไปทำอะไรในร่างกายผมนะครับแต่แต่มันทำให้ดีขึ้นแน่นอนนะครับ
body may be seventy years old,
เอ่อร่างกายของคุณอาจจะมีอายุประมาณเจ็ดสิบนะฮะ
uh, but it's not functioning like a seventy-year-old body.
เอ่อแต่ร่างกายของคุณไม่ได้ทำงานเหมือนคนอายุเจ็ดสิบนะครับ
Uh, I'm doing things that I hadn't been able to do, uh, and I
ผมก็สามารถทำอะไรได้มากมายนะครับที่ผมอยากทำนะครับ
and I trust that I'll be able to continue to do those for many years go, uh,
ผมมั่นใจเลยนะฮะแล้วผมก็ดื่มมันก็เขาเรียกว่าดื่มมาหลายปีแล้วนะครับ
forward. So ASEA is just a wonderful, wonderful product. Uh,
อาเซียคือผลิตภัณฑ์ที่วิเศษวิเศษวิเศษมากๆเลยนะครับ
and it works. You don't have to be seventy years old to appreciate the benefits. We just did a, a genetic study with a
จริงๆ ไม่ต้องรอถึงอายุ เจ็ดสิบ แล้วค่อยมาดื่มนะฮะ มีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของยีนด้วยนะครับ
Company called Torrey Labs.
จาก Torrey Lab อ่า Torrey Lab นะครับ
Uh, and the the uh, the cohort, the group that was studied, uh, was young adults, average age thirty-five years old, and yet we were able to show uh, that by taking ASEA, uh, there were five major pathway genetic signaling
มีงานการศึกษานะครับว่าเขาเรียกว่าคนที่เริ่มเริ่มมีอายุนะครับประมาณ สามสิบห้าอ่าอายุ สามสิบห้า ขึ้นไปนะครับก็ก็คือมีการศึกษาว่ามีการพัฒนาถึง ห้า ระบบในร่างกายนะครับ
pathways that were improved by up to thirty-two percent. And these
ถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะห้าระบบที่สำคัญในร่างกายนะครับ
pathways were involved things like
เอ่อรวมถึงระบบ pathway ต่างๆนะฮะ เช่นระบบ
blood sugar issues, thyroid hormone issues,
อ๋อไม่ว่าจะเป็นปัญหาของคุณเรื่องของไทรอยด์เรื่องฮอร์โมนนะ
hormone modulation, um, you know, uh, antioxidant production, uh,
เรื่องของแน่นอนนะครับก็คือเรื่องของ antioxidant นะครับ
arterial elasticity.
มีงานวิจัยว่ามันช่วยเพิ่ม antioxidant นะครับ antioxidant ในร่างกายเราด้วยครับ
And you know, when I saw that it affected arterial elasticity, I thought, you know, that
มันเพิ่มการยืดหยุ่นด้วยนะครับ คุณรู้ไหมฮะเมื่อเมื่อผมได้ยินเรื่องของการเพิ่มการยืดหยุ่นเนี่ยผมคิดถึงอะไรครับ
just may be the reason why I'm not on high blood pressure medicine anymore. Uh, because
เออผมเข้าใจเลยนะครับ ว่าวันนี้ทำไมผมถึงไม่ต้องกินยาความดันนะครับ เพราะว่าผมใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาระยะหนึ่งนะครับ
I don't have hardening of the arteries. I have normal blood pressure. And so
เออแน่นอนนะครับ หัวใจผมก็เต้นปกตินะครับ แล้วก็แน่นอนครับก็คือเขาเรียกว่าความดันของผมก็ก็ไม่มีเลยนะครับ ก็คือความดันของผมปกติเลยฮะ
it's done some wonderful things for me, for my wife, for my grandchild. I mean,
โอ้ มันช่วยได้มากเลยนะครับสำหรับผมนะฮะ แล้วก็ภรรยานะครับ แล้วก็หลานของผมนะฮะ
uh, I could I could go on and on about the experiences that have
ผมได้รับการยืนยันและบอกเล่านะครับ จากประสบการณ์การใช้ของแต่ละคนหลาย ๆ คนนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนนั้นคนนี้คนนู้นนะครับ
happened in people who uh, are close to me and that I really care about.
Doctor Walker,
เออคนคนที่ใกล้ชิดผมนะที่ผมแนะนำไปนะครับ แล้วผมก็ก็รู้สึกห่วงใยเขานะฮะส่วนใหญ่ผลลัพธ์ออกมาดีหมดนะครับ
tell us what it did for your wife.
เออดรดิกเอ่อคุณช่วยบอกนะครับว่า ASEA มีผลอะไรกับภรรยาของคุณนะฮะ
Uh, well, my wife was, uh, I, you've got to kind of know, um, my wife and I have climbed rock climbing, mountain climbing, uh,
โอ้ผมกับภรรยาผมชอบมากเลยนะฮะคือการเขาเรียกปีนเขานะครับ ปีนเขา
really all over the West. Uh, and so we were really, really active. We played hard. We, we enjoyed that.
โอ้เราเป็นคนที่เขาเรียกว่า active มากกระตือรือร้นมากนะฮะเรามีชีวิตที่เขาเรียกว่าเราชอบปีนเขานะฮะเราชอบความท้าทายครับ
But Nancy came down with a condition where her joints were, were achy, her
ก็แนนซี่นะครับก็คือภรรยาของผมนะฮะเริ่มเริ่มไม่อยากไปปีนเขาแล้วนะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของข้อเข่านะฮะเริ่มมีปัญหานะฮะเริ่มปวดเริ่มทรมานนะครับ
muscles were achy. It was a real challenge for her to get out uh, and enjoy those things that we had uh, become so, uh, you know, enamored of. Uh, and she
แน่นอนนะครับ เมื่อเธอปวดเข่าเธอก็จะเริ่มไม่อยากทำสิ่งที่เธอชอบทำแล้วนะครับ
also had a fatigue issue where literally
ยังมีอาการเขาเรียกว่าอ่อนล้าเรื้อรังเนี่ยนะครับมีมีมี
she could sleep for twelve hours, wake up and take a nap an
แม้เธอจะนอน สิบสอง ชั่วโมงเธอก็ยังเพลียอยู่นะฮะ
hour later. She'd sometimes fall asleep on the way home from school after she picked
โอ้บางทีเธอไปรับลูกกลับจากโรงเรียนก็ยังเขาเรียกว่าหลับในรถเลยนะฮะ
the kids. She'd pull over into a parking lot, take a nap. I mean, it was terrible.
โอ้มันแย่มากเลยนะครับ วันนี้เธอขับขับรถไปเธอรู้สึกง่วงก็จอดรถแล้วก็นอนนะฮะ
Uh, and nothing that I had been able to recommend as a physician
ในฐานะผมเป็นหมอนะครับ ผมก็ไม่ไม่รู้ว่าจะช่วยภรรยาผมยังไงครับ
or a nutritionist or anything had really made
แน่นอนนะครับ ผมก็พยายามหาทุกอย่างนะครับ แต่ไม่มีอะไรช่วยเธอได้ครับ
a big difference for her until ASEA came along. Uh, and
ในที่สุดอาเซียก็เข้ามาในชีวิตของเรานะครับ
for the first six months, ASEA didn't seem to be
ก็ภรรยาของผมใช้ไปก็ประมาณหกเดือนก็ดูแล้วมันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นสำหรับเธอครับ
doing much for Nancy as well.
ไม่มีคือรู้สึกการเปลี่ยนแปลงของเธอก็ก็ยังไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ชัดเจนมากมายนะครับ
Until we sat down uh, with Gary Samuelson, the, the
จนกระทั่งเราได้ไปนั่งกับนั่งคุยกับดรแกรี่ แซมสันนะฮะ
person, the medical atomic physicist who
เขาเป็นเขาเรียกว่า Atomic Medical Physics นะครับ เป็นหมอก็เป็นนักวิทยาศาสตร์และเป็นหมอแล้วก็รู้ในระดับโมเลกุลนะ
was largely responsible for stabilizing these molecules, and said, hey, what's up?
เอ่อเป็นคนที่ทำให้โมเลกุลเนี้ย stabilize นะครับ ก็คือเป็นทำให้โมเลกุลเนี้ยก็คือเขาเรียกว่ามีความเสถียรแล้วก็สามารถเติมกลับเข้าไปในร่างกายมนุษย์นะครับ ซึ่งเป็นคนเดียวในโลกเลยนะ
You know, uh, she'd been taking eight ounces a day for six months and she hadn't noticed
อ๋อหลังจากนั้นเธอกลับมาเธอก็ดื่มเป็นแปดออนต่อวันนะครับหกเดือนนะ
much change. And he said, here's what What I want you to do. I want you to take
เอ่อ ก็แน่นอนนะครับช่วงแรกนะครับเธอดื่มประมาณแปดออนซ์ต่อวันก็ยังไม่รู้สึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ
eight ounces twice a day.
ทีนี้นะฮะดรแกรี่บอกว่าแสดงว่าร่างกายเขาขาดเยอะนะครับก็แน่นอนนะฮะวันนี้แปดออนซ์ก็คือให้ดื่มเขาเรียกว่า วันละสองครั้งนะครับก็คือวันละสิบหกออนซ์นะฮะ
Within a couple of weeks,
โอ้เพียงแค่ สองสาม สัปดาห์เองครับ
Nancy's condition had pretty much resolved.
โอ้แนนซี่ก็เปลี่ยนแปลงอย่างมากมายเลยนะครับ
Um, she may have a minor flare and she just bumps her ASEA back up. And so
โอ้เธอเธออยากได้รับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากขึ้นมากขึ้นนะ
um, it's really made a huge change in her life. And we're back
เธอรู้ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตเธอไปมากมายนะครับ
back to doing stuff that we hadn't done for years. So it's a great, great
That's wonderful.
อ๋อแล้วเราก็กลับไปทำสิ่งที่เราอยากทำมาเป็นปีๆเลยนะฮะ
product.
Doctor Walker, you know, people always ask, will it help with this? Will it help with that? What would your recommendation be?
เออดรดิกนะครับ หลายๆคนก็ ถามนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถช่วยเรื่องนั้นได้ไหมช่วยเรื่องนี้ได้ไหมนะครับ คุณจะอธิบายเรื่องนี้ได้อย่างไรคะ
Um, well, it has the potential to help with anything that involves cells.
อ๋อมันช่วยได้ทุกเรื่องนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเซลล์นะครับ
And everything in your body involves cells.
ก็จริงๆแล้วร่างกายของคุณนะครับประกอบไปด้วยเซลล์นะครับไม่ว่าจะเป็นอวัยวะใดมันก็คือเซลล์ทั้งนั้นแหละครับ
So yes, I just say, you know, the only way you're going to know how much is gonna help you is to
อ๋อคุณไม่รู้หรอกครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันสามารถช่วยคุณได้มากแค่ไหนนะครับ
try it. Uh,
จนกว่าคุณจะเริ่มลองมันนะครับลองเริ่มดื่มลองดื่มมันแล้วก็ใช้มันนะ
and chances are that it's gonna help you a great
แน่นอนนะครับมันมีโอกาสที่จะช่วยคุณแน่นอนนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นในร่างกายคุณ
deal. But everything in your body is cellular based. Um, all
ในร่างกายของคุณนะฮะทุกๆอย่างในร่างกายของคุณก็ประกอบไปด้วยเซลล์ทั้งหมดแหละครับ
All of your organs are made of cells.
เอ่อไม่ว่าจะเป็นอวัยวะใดก็มันประกอบไปด้วยเซลล์นะฮะ
Everything depends on having healthy, functional cells and the
สุขภาพคุณจะดีได้จริงๆก็เนื่องจากเซลล์ของคุณมันต้องทำงานปกตินะครับ
ability to repair and replace those
มันทำให้เซลล์ของคุณนะฮะมัน อ่าเขาเรียกว่ามันมีความสามารถที่จะ ซ่อมแซมตัวมันเองได้นะครับแล้วก็ถ้าซ่อมแซมไม่ได้มันก็จะทำลายตัวเองทิ้งนะฮะ
that are damaged. And that's what ASEA does. And so
แน่นอนนะครับสิ่งที่อาเซียทำก็คือว่านะฮะมันทำให้เซลล์เรานะฮะกลับไปซ่อมแซมตัวเองได้นะครับถ้ามันมันเสื่อมนะครับแต่ถ้ามันซ่อมแซมไม่ได้นะมันก็จะสั่งให้เซลล์ทำลายตัวเองทิ้งนะครับแล้วก็สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมานะ
uh, it doesn't matter where the damage is or where the injury is. Um,
ไม่ว่าการเขาเรียกว่า การเสียหายนะฮะเกิดจากการบาดเจ็บของคุณนะครับ
Your body knows where to focus these molecules
อ๋อแน่นอนนะฮะร่างกายของคุณรู้อยู่แล้วครับว่าจะเอาเขาเรียกว่าโมเลกุลนี้ไปใช้ทำอะไร
and how to get the job done.
ก็มันก็แค่ให้ร่างกายของคุณกลับไปทำงานตามปกติในสิ่งที่มันควรจะเป็นนะ